ปากเบอร์
ต่อไปจะเป็นการรีวิวสับต้นข้าวโพดนะครับ จาก YNN ครับผม ต้นข้าวโพดใส่เข้าไปเลยนะครับ ต้นใหญ่นะครับ เมื่อกี้ก็ต้นใหญ่ก็ละเอียดประมาณนี้นะครับ ต้นข้าวโพด วัวกินนะครับ สบายเลยครับ เครื่องของเราจะมีฝาครอบเผาสายพานนะครับ ปลอดภัยในเวลาทำงานแน่นอนครับ มอเตอร์ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์หนึ่งแรงนะครับ เรดิสัน เครื่องสี่ใบมีด ก็จะมีล้อง่ายในการเคลื่อนย้ายนะครับผม
แต่ยิงยัก